วะ
ลำลา ลำลาลำลา เพราะว่า อ่ามันไม่มันไม่มันไปเป็นดอกก็จะกลับบ้านกันแล้ว <coughs> จะกลับบ้านกัน
น้องคนเดียว
มันก็เพิ่งเป็นตรูมกำลังแย้ม คิดว่ากลางเดือนนะครับ กลางเดือน กลางเดือนคิดว่าจะ
ประมาณอาทิตย์เดียว
บาน บาน วันที่
ประมาณอาทิตย์มันก็
ที่อาทิตย์หนึ่งก็บานแล้วเพราะว่ามันมันเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว
เนี่ย
เราได้
เข้าหน้าร้อนแล้ว
เนี่ย
อาทิตย์หน้ามาเที่ยวอีก
โอเค
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเขาจะเหยียบอ่ะอันนี้มาอีกแล้ว ไอ้ นี่เขาก็มาเที่ยวส่วนมากเขามาเที่ยวเอาบรรยากาศ เอาบรรยากาศ อืม อืมนี่หนึ่งต้น ซากุระทั้งนั้นนะ ซากุระ
จะเอาเอาใส่น้ำมา
ใส่ดิถ้าว่ากล้าใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กล้าใส่บ่
ได้
<laughs> พอดี ซื้อข้าวข้าวเหนียวมาก็ต้อง จะมาไปก่อน กลับไปถึงบ้านก็จะได้นึ่งกินเลย อืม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  อืม พอดีมีข้าว ข้าวจะนึ่งเอาไปนึ่ง ปุ๊บ วู นู่นกับข้าวเพียบเลย
เอาถุงผมไป มันเห็นไง
มี มันหัวบ่ถึง มันเย็นจ้อยนะฮะ
เป็นยังไง
เขาก็เขาเขาเขาเอาห้องไงห้องหลายๆอันไง
นี่แหละถุงนี้
อืมเอาถุงมาด้วย
เอาอันก้อนเลย แล้วเอาเอา เอาเอา
มัดดีเทนบุรีก็ได้ กิโลหนึ่งเลย พอกิโลบ้าง
กิโล เข้าไป
เนาะ พอไปถึงบ้านก็หนึ่งกินเลย มามาดีแท้
เอาของก้อน
นี่ก็
โอเค
มัดก็คือกันพูดมันมัดแน่นแท้ เฮ้ย มันโอ้ มันไม่มีป้ายเหรอ เปิดออกไหม อ๋อ มันจะตอบมันอ่านว่าไง ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
อันนี้ปล่อยไปไปไป
ไม่ปล่อย
มีเยอะแยะ
มาเตะ
ไปห้องน้ำเซเว่น
เนาะ